ปลานิลทอดพี่น้องสิ่งแรกปลานิลทอดผมลงทุนสี่สิบบาทจานละสี่สิบบาทเป็นปลานิลเก่าพี่น้องนี่อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่ผมไม่เคยใส่จักเทือเลยเนี่ย นะครับโอ้ยก็มันก็พอดีกินรู้เหลียวกันสิกินเลยก็ได้หรอพี่น้องแต่ผมมันอยากลองพี่น้อง ผมเป็นคนลวงจักหน่อยบ่เสียคนง่ายๆ <laughs> เสดงว่า เสดงว่าเสดงว่าเสดงว่าปาด ปาด บ่มีหอยหึ มีหอยนี่เด้งขึ้นมาพี่น้อง มึงหันเด้งกับตาเลยนั่น นั่น นั่น แสดงว่ามีตัวคันมันเด้งจังซี่พี่น้อง พี่น้องเอ๋ย ไผว่าไทยอีสานแรง ให้เสียเขาโลดพี่น้องเอ้ย แรงคักแรงแน่ <laughs> โอ้ยเท่าห้าว่าซั่นข่อยว่าเป็นเจ้าสิเว้าพญาสู่ข่อยฟังว่าซั่นว่า <laughs> นะครับกันสิว่าไปว่าไทยอีสานแรงสิจูงแขนเจ้าไปเบิ่งว่าซั่นก็จักสิว่าจังไดล่ะพี่น้องเอ้ยมันแรงแหม นะครับ ฝนตกเที่ยเดียว ฝนตกเที่ยเดียวนะครับ ตั้งแต่ไต่อึ่งไต่แล้วก็แล้วเลยบาดเนี่ย นะครับ กับเทศกาลบุญบั้งไฟช่วงนี้กับบุญบั้งไฟบ้านนั่นบ้านนี้ นะครับบ้านผมก็ เด้อไปสิมาเอาบุญบั้งไฟพี่น้องอาทิตย์นี้ละอาทิตย์สิฮอดนี่ละพี่น้อง นะครับวันที่ ห้าวันที่หกนะครับบุญบั้งไฟใหญ่บั้งไฟแสนสามสิบสี่สิบบั้งนะครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นบั้งไฟใหญ่มาเบิ่งโลดเด้อพี่น้องนะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านผมนะครับมื้อนี้พี่น้องนะครับมื้อนี้มา หน้านะครับมาหน้าแล้ง ฝนตกเที่ยเดียวนะครับได้ของดี จากอ้ายจากชายเพิ่นสนับสนุนมาให้ นะครับเป็นของดีที่นะครับโอ้แน่นอนพี่น้องเอ้ยพี่ ของดี นะครับเนื้องานเบิ่งแล้วได้การอีหลีพี่น้องผมเบิ่งเนื้องานแล้วนะครับของดีจากช่องอีสานเขียวพี่น้องนะครับเพิ่นสนับสนุนมาให้ช่องอีสานเขียวนะครับอ้ายชายเพิ่นสนับสนุนอุปกรณ์มาให้นะครับเอ่อมาจาก อำเภอปะท้ายบุละนะครับเพิ่นฝากมาแต่โดนแล้วผมมันไม่มีเวลาลองจักเทื่อ นะครับหายากหาเงี้ยกระไดนะครับ ปกตินี่ผมจะใส่เงี้ยปลานิ่นต้ม นะครับปลานิ่นต้มแต่ผมจะใส่ช่วงประมาณอ่าไปปลายปีประมาณไปปลายปีไปปลายฤดูฝนนะครับต้นฤดูหนาวบ่ล่ะผมจะมักใส่ปลาไหลยามนั้นมันยังลงห้วยลงหนองนะครับยามนี้เป็นเป็นยามที่ปลาไหลยังบ่ได้อ่า อ่าอหย่างก็มันออกมาไข่น่ะนะมันกำลังสิไข่ย้ำเนี่ยพี่น้องนะครับ อ้ายซ้ายเพิ่นก็เลยว่า ผมออกหากินแล้วเด้อผู้กองว่าซั่นว่าทางช่องอีสานเขียวพุ่นละนะครับเพิ่นสนับสนุนมาให้ใส่นะครับเป็นเนื้องานที่ดีมากๆเลยพี่น้อง นะครับเนื้องานดีกำลังพอดีหน่วยบ่ใหญ่บ่น้อย นะครับง่าพอดีชน ชนกับอันใส่มันพอดีผมชอบง่าแบบนี้พี่น้องนะครับได้การผมมักหลายนะครับขอบคุณขอบคุณเด้ออ้ายไส้ช่องอีสานเขียวนะครับเพิ่นก็ สนับสนุนมาให้นะครับไผสนใจว่าซั่นเพิ่นว่าไผสนใจเด้อนะครับส่งทั่วราชอาณาจักรนะครับชนส่งทั่วราชอาณาจักรเอ่อจะได้โทรไปหาเพิ่นศูนย์ แปด สอง แปด หก เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สอง แปด หก เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่นะครับส่งทั่วราชอาณาจักรนะครับอ่าบอกว่าช่องหากินถิ่นอีสานนะครับอ่า แนะนำมาได้ราคาพิเศษพี่น้อง เอานะครับมื้อนี้ก็ ผมลองนะครับผมทดลองเบิ้งนะครับระหว่างเหยื่อ นะครับเหยื่อสองชนิดนะครับผมสิบ่ใส่เหยื่อที่ผมใส่ประจำนะครับผมใส่เหยื่อที่ผมบ่เคยใส่จักเถื่อนะครับ แนะนำเข้ามาหลายๆคนว่าลองเบิ้งผู้กองว่าซั่นว่าลองกะลองตัวปลานิลทอดพี่น้องสิ่งแรกปลานิลทอดผมลงทุนสี่สิบบาทจานละสี่สิบบาทเป็นปลานิลเก่าครับพี่น้อง นี่อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่ผมบ่เคยใส่จักเถื่อเลยเนี่ย นะครับโอ้ยก็มันก็พอดีกินรู้แล้วกันสิกินเลยก็ได้หรอพี่น้องแต่ผมมันอยากลองพี่น้อง ผมเป็นคนลวงจักหน่อยบ่เชื่อคนง่ายๆ <laughs> นะครับ ผมก็สิปิ้งเลยเนี่ยปิ้งสักวัน นะครับเป็นปลานิลย่าง นะครับแต่ผมที่ผมใส่เนี่ยผมใส่ปลานิลต้มนะครับสูตรของผมเองเลยปลานิลต้มนะครับแต่ผมมือนี้มาผมใส่ปลานิล อ่าปลานิล ย่างนะครับว่ามันสิเป็นคืออย่างเพิ่นบอกแนะนำบ่นะครับผมอยากลองเบิ่งคือกันนะครับอ้ายสายบางคนว่ากินโลดผู้กองจะเอาไปใส่ว่าซั่นเสียเวลาเวลาว่าซั่นว่านะครับนี่แหละคนลวงเป็นจังซี่แหละพี่น้องคนลวง <laughs> มันอยากลองเบิ่งพี่น้องนะครับเอาผมสิพาพี่น้องไปลองเบิ่งครับ สวัสดีฮะมาเช้าสวยๆครับพี่น้อง ฝนตกลิ้นยามมาเช้า นะครับ ฝนตกลิ้นยามมาเช้าเลยบ่ได้ออกมา แต่เช้าเลยออกมาสวยๆพี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่งกัน ว่าจะเป็นจังได โอ้ยเห็นแต่เพิ่นเว้าเพิ่นว่า ปลานิลทอดแล้วว่าซั่น ปลานิลย่างแล้วว่าซั่น ว่าแต่งึดคักเว้ย หลังแรก เป็นจังได อยากอายพี่อยากอายน้องบ่ ตอนใส่บ่ได้ใส่เบิ่ง อืม สะอยู่กลางโคกนะ มันก็นะ นั่นโอ้เขาอีหลีพี่น้อง บ่ได้ตัวเต็มเต็มเลยบาทเนี่ย เพิ่นบ่ได้ตัวเพิ่นบ่ได้ตัว โอ้สองตัวนี่น่าจะเป็นอันนี้ปลานิลทอดพี่น้องเนี่ย ตัวนี้ปลานิลทอดครับ โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนเพิ่นบ่ได้ตัวพี่น้องของแท้ของเพิ่นอีหลีอยู่ ปลานิลต้มอันนี้โอ้แม่นอันนี้ปลานิลทอดทอดหรือย่างวะโอ้อันนี้ปลานิลย่างพี่น้อง อันนี้ปลานิลย่าง นี่หอยมีไม่หอย ไม่เก็ดอยู่ โอ้ หลังแรกมาเลยสองตัว โอ้ ได้การแล้วได้การแล้วปลานิลย่างพี่น้องปลานิลย่าง ปลานิลย่างมาแล้วโชว์อีหลีปลานิลย่าง หลังแรกมาเลยปลานิลย่าง สาอยู่กลางโคก สาอยู่กลางป่าอ้อย เบิ่งวันนี้เป็นปลานิล ปลานิลทอดวันนี้พี่น้อง อันนี้เป็นปลานิลทอด กันนะ ปลานิลทอดเป็นไง ก็ยังไม่มีห้อยดึงห้อยขึ้น ทอดดีๆตัวนี้ ปลานิลทอด <laughs> ปลานิลทอดมิดจีดีพี่น้องเอ้ย โอ้ <coughs> นี่ปลานิลทอดมิดจีดี สานี่น้ำเก่าพี่น้อง น้ำเก่า ให้เขาเจ้า ให้เขาเจ้าลงโอนเอิ้น เขาเจ้าโอน สาแล้วขี่เก่าเขาเจ้าเนี่ย มันมีห้อยหึ มีห้อยนี่เด้งขึ้นมาพี่น้อง มึงหันเด้งกับตาเลยนั่น นั่น นั่น แสดงว่ามีตัวคันมันเด้งยังสิพี่น้อง ฮึบฮึบฮึบ โอ้โหเป็นงู โอ้ยกัดงู เป็นงูปะงูดังแห ก็ปลาไหลตัวหนึ่ง โอ้ยมากินปลาไหลข่อยจนตาย เฮ้ย หามันเอ้ย กัดปลาไหลข่อยจนตาย อืมเนาะ <laughs> อุ้ย อี บ้าจะจังหัวแต่ ไปออกไป อุ่นปวดหลังอ้าปากที่ข่อยอยู่ โอ้อันนี้เป็นปลายังไง อันนี้เป็นนิทอ ปลานิ่นย่างพี่น้องนี่ปลานิ่นย่าง เออปลานิ่นย่าง ถ้ามีปลาไหลตัวหนึ่ง ห้อยกัดจนมามุน โอ้ ว่าเป็นปลาว่าเป็นปลาไหลไง เห็นห้อยเด้งกับตาเลย มันมาแล้วสามตัวพี่น้อง แต่ตัวหนึ่ง ถืองูดังแหเขาไปกิน โอ้ นี่ใส่ไว้ซื้อดอกมันได้มาแล้วได้ใส่ซื้อน้องนี่ก็ได้ มันมีห้อยเด้งว่ะ เอามีอย่างเด้ง อืม อืม นี่ปลานิลทอดพี่น้อง ปลานิลทอดบ่ได้ได้เห็นผลเลย ปลานิลทอดบ่เห็นผลพี่น้อง สองหลังมันกัน ถือปลานิลถือปลานิลย่าง ถือปลานิลทอดนี่บ่เห็นผลครับ ปลานิลต้มสองหลัง เขาทั้งสองหลัง มันปลานิลต้มปะนะปลานิลย่างพี่น้อง แต่อัน ปลานิลทอดนี่ยังบ่ได้เห็นผลปานใด อันนี้ปลานิลอย่างน้อเนี่ยเนาะ นี่มันอย่างเนาะ อันนี้มันหน้ามัน หน้าไม้แต่ว่าอัน สานี่เขาจะเขาจะสูบแล้วน้าข้างๆกันนี่แหละ เลยมาลองมึงซื่อๆดอก นี่มันมีห้อยดันจักเม็ด ห้อยดันมันมีกันมีห้อยดันทั้งสี่นี่ได้กัน แต่อันนี้มันบ่ดัน เสดงว่า เสดงว่าเสดงว่าเสดงว่าปาด ปาด สามตัวพี่น้อง อือ อันนี้ปลานิ่งย่างพี่น้อง หูจักเลย ปลานิ่งย่างครับ คันปลานิ่งย่างนี่โอเคเลย ปาด สามตัว หลังเดียวสามตัว ปลานิ่งย่าง ปิดไปทุกคน ปลานิ่งย่างพี่น้อง ปลานิ่งย่างได้การเลย สูตรเด็ดครับสูตรเด็ดสูตรเด็ดปลานิ่งย่างหูจักโรบาลเนี่ย ดีกว่าปลานิ่นทอดเลยผู้ใดว่าจังไรก็สั่งเห็นผลแล้วไปหลังต่อไปครับ ปลานิ่นย่างสามหลังเขาทั้งสามหลังพี่น้องมันจะเป็นความบังเอิญอยู่บ่เหรอ ส่วนปลานิ่น ปลานิ่นทอดเนี่ย ยังมันได้ยักตัวอยู่ ปลาเขาจะตึกสองเทือสามเทือหนึ่ง สองเทือ ปลาปลาสาเนี่ย สาผมเนี่ย มันจังน้อยพอละมันจะขึ้นมาใครอ่ะ มันกันนะ นี่ก็บ่มีห้อยดิ บ่มีห้อยขึ้นอันนี้ปลานิ่นทอดพี่น้องเนี่ย อันนี้ปลานิ่นทอด ปลาปลานิ่นย่างปลานิ่นย่างอันนี้ปลานิ่นย่าง ปลานิ่นย่างมิดซีรี หลังนี่ มันมีป่าไหลคืออะไรภาษาเจ้าของ เออปลานิ่นทอดมันนะ มันหั่นย่างแล้ว มันนี่ทอด บ่มีหอยขึ้นหอยดันขึ้นพี่น้อง ดันขึ้นแล้วนั่นเสียดงว่า เสียดงว่า เสียดงว่าโอ้ยบ่แม่น เอ๊ะปลานิลทอดบ่ได้ผลเด้อพี่น้องเด้อ นี่ปลานิลทอดพี่น้อง ปลานิลทอดบ่ได้ผลปานใด บ้า อยู่บนเขาวะ ไปต่อไปครับ มันก็ได้ห่วยนะ ห่วยนี่ก็ฮกก็คักห่วยนี่ โอ้ ผมไหม มีหอยดันบ่เปล่า อันนี้มันหยังเนี่ย โอ้ยนี่ปลานิล นี่ปลานิลย่าง นิลย่างบ่ได้เรื่องอีกแล้วตอนนี้ สองหลังแล้วปลานิลย่าง ฟ้าวอ่ะ นี่ก็มีจีรี บ่ดันไม่ไม่ดัน นิลทอด นิลทอดบ่ได้ผลเลยพี่น้อง นิลทอดบ่ได้ผลเลยจักอย่าง เก้าหลังได้มาหกแล้ว ไปหลังต่อไปสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้าย ไม่มีหมองใส่เลยใส่ที่ไม่นี่ซื่อๆหรอก มันเป็นน้ำมันน้ำไหม้ๆนี่พี่น้อง ห่วยมัน ห่วยหมองนี้มันอันนั้นแล้ว มันแห้งแล้ว นะครับมันห่วยมมปี ผมใส่ทีมใบซื่อๆ <coughs> มิดจีดี มิดบ่ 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 นี่แต่แมงกีเต่า กับงูป่าตัวหนึ่ง โอ้โหแมงกีเต่าไหลก็ได้ขวดแมงกีเต่าได้แท้เลยพี่น้องบ้านเนี่ย โอ้แมงกีเต่าหลายครับ งูป่ามาได้ใส่หลายกันเราเดียว อันนี้ปลานิลทอดพี่น้อง ปลานิลทอดปลานิลทอด สิบหลังนะครับสิบหลังได้สักตัวสิบหลังอ่ะสิบหลังได้หกเห็นบ่วะสิบหลังได้หกตัวพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ดินะครับครับอีจูไหมนะครับอีจูช่องอ่าอีสานเขียวนะครับเพิ่นฝากไว้ให้ใส่นะครับก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายสายเด้อช่องอีสานเขียวนะครับเพิ่นฝากอีจูมาให้ผมใส่นะครับย่านแต่อ้ายเอ่อย่านแต่น้องนุ่งบ่มีแนวหาอยู่หากินนะครับขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเอาไปสรุปยอดกันพี่น้อง